เย็นนี้ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร เลยมาฝากท้องที่แม็กแวลูเลยละกันนะทุกคน เดินไปก็นึกไปว่าจะกินอะไรดีวันนี้
ค่ะก็แนะนำให้เป็นถั่ว เอาไหม เอาไหม เอาวะ ไปดูไหม
น้ำมันพืชที่บ้านใกล้จะหมดซื้อติดไปสักขวดกันละกันนะ เป็นน้ำมันรำข้าวมีประโยชน์นะทุกคน ต่อไปก็แวะมาดูขนมปัง นี่น่ากินไหมซื้อไปติดห้องไว้ มีประโยชน์นะเนี่ย มีขนมปังแล้วก็ต้องมีแยม วันนี้จะเลือกเป็นแยมถั่วนะทุกคน ก็คือเป็นถั่วลิสงนั่นเอง โอเคครบแล้วจ่ายตังค์เลย
เกือบโดนหน้าผากแล้วเมื่อกี้ <laughs> ลมมันแรงไง พ่อเป็นไร <laughs> พ่อตกใจเหรอ หนาว
พยายามเป็น หัวฝาก
เอาจะโดนหัวแล้วเมื่อกี้
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอก เป็นเขาแล้ว หยุดแล้ว
หนาวมาก หยุดแล้วเหรอ เราจะไปเลยเหรอ หยุดอะไรไหน นู่นยังไม่หยุดเลย มันโปรย
ก็ขอต้มไข่อีก2 ฟอง
โอเคได้ ทอดหรือต้ม หนาวไหม หนาวไหม มัน เราไปกันได้ยัง เปียกแน่เลยอ่ะ น่าใส่
ใครแน่ปะ
อุ่นขึ้นมาเลย ตาพ่อแดงเลยป่ะ
บ่
เออเจ็บตาปะ เอออุ่นขึ้นมาเลย โอ้อุ่นมาก อุ่นมากเลย เมื่อกี้ชักแงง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  น่าจะหยุดแล้วแหละแม่ว่า อุ่นไหม
อุ่นมาก
ยังกัดอยู่ในเตาอบ
ใช่
ดูตาแดงเลย เห็นไหมข้างเนี้ย ไปเดี๋ยวมันจะลงมาอีก เอาน้ำยาล้างตาค่ะ เอาออฟฟ่าค่ะ
ออฟฟ่านะคะ
ค่ะ เอาสองกล่องนะคะ จ้ะ สแกนจ่ายนะคะ